โอเคกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WGC TV มีอยู่ผมน้อยก่อนเช่นเคยนะครับ นะวันนี้ผมก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเออลองทำมาหลายครั้งด้วยกันนั่นก็คือ หลังจากที่เราได้ไปกินเอ่อแอลกอฮอล์มานะฮะน้องๆหนูๆไม่ควรจะทำตามนะฮะหรือว่าเอ่อ ใครหลายๆคนก็ไม่ควรจะทำตามนะฮะนะแอลกอฮอล์ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็กินเพื่อไปสังสรรค์กับเพื่อนมานิดนึงนั้นตอนนี้ก็ยังสามารถพูดเรื่องได้อยู่ก็ยังไม่ถึงกับเมาหรอกไม่เมาก็คงถ้าเมาก็คงกลับบ้านมาไม่ได้แล้วล่ะ นั่นแต่เสียงก็เบอร์เบอร์ไปค่อนข้างมากแล้วล่ะนะก็กดเพิ่มเพิ่มไปก่อนแล้วกัน นะวันนี้ผมก็คิดว่าผมจะมาลอง cast เกมด้วยสภาพที่เอ่อกินเบียร์มานะฮะกินเหล้ากินเบียร์มา ผมก็อยากรู้ว่าเสียงตัวเองนอนที่กินเหล้ากินเบียร์เนี่ยกินเหล้ากินเบียร์มานี่เป็นยังไง นะเมื่อกี้พูดผิดไปแล้วโอเค โอเควันนี้เราจะมา cast รถที่มีชื่อว่าอะไรดี เอ่อผมก็ไม่ได้เข้ารหัสตัวเองค่อนข้างนานแล้วก็ผมขอเป็นเอ่อ อี สี่ ดีไหมหรือ ที ห้า เจ็ด Heavy ดี เอ่อเอ่อใครทักมาเยอะแยะเลย Hi โอเคผมก็ไม่ได้เล่นรหัสตัวเองนี่นานค่อนข้างพอสมควรนะครับประมาณเกือบเดือนนี่ละ ตั้งแต่ช่วงสอบนี่ผมก็ไม่ได้เข้า World of Tanks รหัสตัวเองเลยครับไม่ได้คือ cast แต่ replay แต่ว่าไม่ได้เล่นรหัสไม่ได้เล่นเกมเลยนะเล่นดูแต่ replay แล้วก็ cast ลงคลิปไปเฉยนะก็ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะหลายๆคนก็ไปเที่ยวปีใหม่กัน นะผมก็เดี๋ยวก็กลับบ้านวันมะรืนแล้วนะวันที่สามสิบเอ็ดเดี๋ยวผมจะกลับบ้าน ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ลง mod อะไรเลยนี่หว่านะไม่เป็นไรเราก็เล่นได้เหมือนกัน โอเคเราไปเล่น อี สี่ ดีกว่านะเรามาดูว่าหรือ ที ห้าเจ็ด ดีวะ เอา ที ห้าเจ็ด ดีกว่ามาไปตอนนี้เงินเหลือ หกหมื่น นะฮะไม่สามารถเล่นเจ็ดสิบได้แน่นอน นะเรามาดูกันว่านะด้วยสภาพอย่างนี้ผมจะสามารถเล่นได้ดีแค่ไหนกันนะฮะผมจะดูว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมนี้ผมลดลงแค่ไหนนี่ผมไม่มี mod ไม่มี mod อะไรเลยนะฮะหาเหวอะไรเลยตั้งแต่อัพ patch เก้าจุดสิบเจ็ด มานี้ผมไม่ได้ลง mod ไม่ได้เข้าเกมไม่ได้ยุ่งกับเกมเลยนะฮะทำแต่ replay อย่างเดียวนะตอนนี้ก็มี replay มาประมาณสี่สิบกว่า replay แล้วนะผมก็ จะหาเวลาทำให้แล้วกันนะผมขอกลับจากบ้านผมก่อนนะผมจะกลับบ้านนะจ๊ะ โอเค จริงๆนี่ cast เกมตอนกินเบียร์มากินก็ เออมันก็มึนๆดีนะ ดูนะก็สำหรับประชาสัมพันธ์นะครับที่ผมหายไปนานนี่ก็คือผมไปเข้าค่ายของคณะมาห้าวัน แล้วก็ค่ายของธรรมะมาเข้าค่ายเข้าค่ายธรรมะ นะก็รวมกันเป็นสิบวันติดต่อกันนะครับทำให้ผมไม่ได้กลับมาหอมา cast เกมมาทำอะไรเลยนะก็ขออภัยด้วยหากผมเออหายจาก channel ไปนานๆนะครับผมก็ช่วยไม่ได้จริงๆโอเคเราต้องพูดเลยต่อเนี่ย รอฮะตรงนี้รอรอรอเอาไปเลย เอาไปเลยสองนัดสองนัดเอาอีกไหม เอาอีกไหมอีกไหม โอเค ยิงสองนัดทับได้ไปแปดร้อยแต่กว่า damage หรือเปล่าถอยก่อนนะ ทีก็ห้าเจ็ดเป็ด บ้าไปแล้ว อุ้ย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 ทีก็สองลงโอ้โหทีก็ห้ายิงโดนอีก อุ้ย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  ตายแล้ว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 ถอยก่อนครับทีก็สองลงได้ลืมไปเลย ออกไปนี่เจอใครไหมฮัลโหล โอ้ย it's me โอ้ยสัตว์เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไซสเคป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 อืมขอบคุณครับ อ่ะผมว่าเราเล่นเอ่อ ที ห้าเจ็ด ไม่ ไม่ไม่ work ครับเพราะว่า ผมว่าจังหวะการเข้าออกผมเวลากินแอลกอฮอล์มานี่รู้สึกว่าจะผิดเพี้ยนไปค่อนข้างมากเลยเราไม่ควรจะเล่น รถถังที่ต้องใช้จังหวะมากครับต้องเล่นรถถังที่เล่นง่ายๆนะฮะก็คือ อี สี่ คันนี้โอเคผมไปตรงกลางดีกว่า นะคุณผู้ชมครับก็ขออภัยฮะที่หายไปนานๆนะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือไปเข้าค่ายของคณะมาแล้วก็เข้าค่ายของธรรมะเข้าค่ายธรรมะ นะติดต่อกันสิบวันนะทำให้ผมก็ไม่สามารถ นะเล่นเกมได้เลยนะก็ค่อนข้างเหงาเหมือนกันโทรศัพท์เขาก็ไม่ให้เล่นครับ ตอนไปอยู่ค่ายของค่ายของคณะนี่ผมก็ไปโรงเรียนที่ค่อนข้างจะห่างไกลจากตัวเมืองทำให้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับพอไปค่ายธรรมะก็เขาก็ยึดโทรศัพท์ไป อ่ะก็ทำให้ผมก็ไม่ได้ตอบแชทตอบเฟซของผู้ที่ส่ง replay มาหรือส่งข้อความมาทางเพจแล้วก็ขออภัยด้วย นะตอนนี้ก็ รู้สึกว่าฝั่งเขานี่ tier สี่จะเป็นรถถังกลางหมดเลยนะ กับยานเกราะหนึ่งคัน เพราะว่าตอนนี้เราต้องค่อยๆบุกครับเพราะว่ายานเกราะเขาค่อนข้างจะเยอะนะถ้าเราบุกแบบรีบๆไปนี่อาจจะเสียเปรียบได้ นะแต่ว่าข้างหน้ากูนี่ไม่มีใครอยู่เลยเหงาจังเลยอโยโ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 ย อุโยโยอโยโยเอาไปเลยเก้าร้อยนะนายเจ็บไหมนายอ่ะเอาอีกสักนัดไหมอ่ะ สปอร์ตให้หน่อยเพื่อน โหลดอีกหกวินาที บอกมาเลย ตอนนี้กำลังมึนๆอยู่นะฮะ ตอนนี้นี่ผมมองภาพเป็นคล้ายๆแบบ สองภาพซ้อนกันแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ถึงกับเมานะฮะ ถ้าเมานี่ผมคงกลับมาไม่ถึงหอแน่นอน ผมอาจจะนอนค้างอยู่หอเพื่อน ให้เพื่อนไปส่ง แต่ผมยังสามารถ ดำรงชีพไว้ได้อยู่ แล้วไฟก็ขึ้น อืม รีบยิงไปหน่อยขอโทษครับ โอ้ยใจเย็นๆ ยิงผิดที่แล้วน้อง เพื่อนครับ spot ใหม่หน่อย ผมอยากยิงมากเลย ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย spot ให้หน่อยสิ แบ็คแชทก็ได้ อี ห้าสิบ เอ็ม ก็ได้ อี ห้าสิบ ก็ได้ ใครก็ได้ ขอสักคันหนึ่งฮัลโหล ฮัลโหล say hi ฮัลโหล say hi ออกมาหน่อยสิ ออกมาหน่อยสิ เขาไปหมดแล้วว่ะ ถ้าเราออกไปจะเจอใครยิงไหม เราต้องลองดูฮะ ตอนนี้ ก็ปะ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 วาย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 เอาคืนไปเลยเจ็ดร้อยปอบ เจ็บไหมหนู เจ็บไหมหนู พี่ถอยก่อน มีจอทั้งสองคัน ถอยก่อนนะ เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง เฮ้ย นิดนึง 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 กูก็ยิงได้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ใครก็ได้ อย่าติ๊กได้ไหม อย่าติ๊กมาก กูแหลก ฮัลโหล โอเค เลือดเหลือแค่นั้นแหละ ผมบุกแล้วนะ ผมบุกแล้วนะ ถ้าผมบุกไปผมจะโดนฆ่าไหมนะ ผมไม่รู้ ไปแล้วนะ นะ คุณผู้ชมครับ ก็ขออภัยนะ หากผมพูดมากเกินไปนะ ตอนนี้ก็ <laughs> นะ ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะ นะ เอ้ย อะไรวะ เฮ้ย ก็คือเมื่อกี้ที่ผมรีบยิงไปนี่ก็คือถ้าผมอยู่นานกว่านี้ก็อาจจะโดนยิงสวนมา ผมก็ไม่อยากจะเสียเลือดเท่าไหร่ ก็ช่างมันเถอะ เอาใหม่ก็ได้ โอ๊ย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  ออกมาหน่อยสิจาน แบทแชท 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 โอ๊ย เอ้ย เฮ้ย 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 อะไรวะ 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 ว้า ยิงไม่เข้าละสิ เอ้ย ใครก็ได้จัดการแบทแชทหน่อยสิ ผมถอยหลังไปไม่ได้ฮะตอนนี้ จะโดนแบทแชทยิงตูดฟรี ผมต้องอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็กลัวอย่างเดียวครับ กลัวโจร กลัวโดนจอลง เพื่อนครับ แบทแชทเหลือเลือดร้อยเดียวครับ ร้อยเดียวเอง ข้ามหน่อยสิ เพื่อนจ๋า เอ็มสามสิบบีเลือดเต็ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสกอร์เปียนฉันรู้ว่านายอยากจะยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเฮ้ยสกอร์เปียนยิงสะท้อนยิงสะท้อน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  โอ้ย อ้าย วี เอาไงสกอร์เปียนเอ้ย เอ็ม เอส สามสิบ บี หาเรื่อง เลือดเหลือร้อยเดียวเนี่ยร้อยสองร้อยเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย บุกไปฆ่ามันเลยโอ้ยจะไปโดนยิงฟรีอีก ข้างๆกูกูมีสกอร์เปียนอีก ดีจริงๆเจริญพร ไปเข้าค่ายธรรมามานี่นะผมก็ มึงขึ้นมาทำไมเนี่ย นะผมก็ได้รับนะหลายๆสิ่งหลายอย่างครับจากคำสอนของพระอาจารย์ นะหลายอย่างเลย อี เจ็ดห้า ฮะเลือดเหลือเอ่อเท่าไหร่เนี่ย ร้อยกว่า โอเค นะการแคสเกมตอนเรากินแอลกอฮอล์มันนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรนะฮะเรายังรักษาชีวิตเราได้อยู่นะเรายังไม่ตายเรายังไม่ตายเรายังไม่ตายเย้ โอ้ยกูรอดได้ไงเนี่ยโอ้โห กูรอดได้ไงเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชมครับผมรอดจากการโดนยิงนัดสุดท้ายครับแล้วเขาก็ตายไปแล้วเราหลบก่อนนะหลบจอนก่อนแต่จอนลงหัวเรา โอเค ใจเย็นนะ เจอจอนแล้วครับ เจอจอนแล้วครับเจอจอนแล้วครับจอนกำลังกระถอยหลังมาฮะ จอนจะไปไหนฮะจอนจะไปไหนเฮ้ย เฮ้ยไฟขึ้นแล้วหลบก่อน เจอจอนแล้วฮะหกห้าสี่สาม สองเอายิงไม่ได้วะ อยู่ไหนวะอยู่หลังหินวะ โอ้เสียใจช่างมันเถอะโอเคครับเหลือสองคันครับตอนนี้สกอร์สิบสามต่อเจ็ดครับเราก็ชนะสบายๆไปครับตอนนี้ โอเคตอนนี้ อี สี่ เราเหลือเลือดแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะฮะโดนนะเดี๋ยวก็มองขี้ได้เลยหลีกไปหลีกไปหลีกไปแล้วไปยิงกันเองทำไม จี แอล ซี เหลือเลือดใกล้ตายฮะมันอยู่ไหนวะ ว้ายกูยิงไม่เข้าวะทำไมกูยิงไม่เข้าวะ ให้ตายสิพระเจ้าจอร์จ ไอยูจัดการไอยูยิงตู่มาเร็วไอยูไอยูจัดการไอยูยิงกูสิยิงกูนั่นแหละยิงกู ยิงกู อ๋อ โอ้ยกูจะซ่อมทำไมวะ นะเมื่อกี้ผมก็โผล่แต่เออส่วนหน้าของตัวถังไปทำให้ไม่สามารถโดนยิงเข้าได้นั่นเอง โอเคเราก็ได้ของรางวัลเอออะไรสักอย่างมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ตอนนี้ยิงไปทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย นะเกือบเยอะสุดเลย นะก็ อี สี่ ก็ยิงประมาณนี้ นะฮะ โอ้ขออีกครั้งแล้วกัน ในเมื่อเรากำลังมึนๆได้ที่ เราควรจะเล่นเอ่อเอ่ออัตจรแล้วกันเราควรจะเล่น เอส ห้า เอ็ด อยู่ไหนวะ อ่าไป ไปเลย โอ้โหนะฮะก็ตาสุดท้ายของเรานะก็มาเจอในห้องเทียก้าครับในด่านเอ่อลมพายุ ก็ด่านนี้มีเมืองนิดนึง นะผมขอใช้ลูกทองแล้วกันเพื่อเป็นสิริมงคล ว่าหวังว่าการที่ผมได้ไปเข้าค่ายธรรมะมานี่จะทำให้ผมสามารถยิงโดนได้ง่ายขึ้นนะทุย โอเคช่างมันก่อนนะตอนนี้รู้สึกว่าเอ่อรถถังเรานี่ ค่อนข้างสูสีนะ รู้สึกว่าระบบจัดสุ่มทีมนี่ ค่อนข้างจะทำได้ดีทีเดียว นะฝั่งเรานี่มีเอ่อ ไอ เอส หก บี ไอ เอส หก บี ด้วยนะฮะรถถัง ไอ เอส หก ที่ย้อมสีดำครับไม่รู้ว่าย้อมทำไมนะเอามากินตังผู้เล่นเปล่าๆนะเพิ่มราคาตั้ง สามสี่ร้อย ได้แค่สีดำแล้วก็แต่งลายไม่ได้ด้วยเพื่ออะไร มันเท่นักเหรอ เราจะไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะตอนนี้เราเจอ สิบสาม เก้าสิบ ครับอยู่ตรงกลาง ขอใจเย็นก่อนนะ ตอนนี้กระสุนโหลดเสร็จแล้วนะตอนนี้โหลดลูกทองมาครับรัศมีระเบิดอยู่ที่ ไม่มีออกไว้ประมาณเอ่อแปดเมตรกว่า แปดเมตรที่ก็ไกลอยู่นะ โอเคครับข้างหน้าเจอ ไอ ยู หนึ่งสองสอง เอส ครับตอนนี้หลบหลังบ้านประภาคาร เฮ้ยกูลืมไปกูไม่มีมอสนี่หว่า ตอนนี้ผมไม่มีมอสนะฮะผมไม่มีมอสอะไรเลยสักอย่างนะฮะ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด นี่ผมเล่นตัวเปล่าๆเลย ผมจะลองยิงดูนะเผื่อโดนสักท่านหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีสิบเก้า หน้าแดดเหลือเกิน ทำไมจอดอย่างนั้นล่ะเต็งเต็ง เชียร์เจ็ดไลท์เวทครับ สปอร์ตให้หน่อยครัชผมไม่มีเป้าให้ยิงเลยอะ รู้ไหมว่าอัตจรเนี่ยถ้าเขาจะยิงอะไรเนี่ยเขาต้องมีเป้าให้ยิงก่อนนะนะถ้าเขาไม่ไม่มีเป้าให้ยิงเขาก็จะยิงไม่โดนนะนะ มันยิงไม่ได้อะมันติด เอ้าโอ้โหมันเลยไปไกลจัง อีเสียใจ กลัวโดนยิง แป๊บหนึ่ง เป้ากำลังหุบแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่ง ยิงไม่ได้แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห เอาไปเลยแปดร้อยฮะคุณผู้ชมครับ เอสามตาแล้วครัชผมโอเคตอนนี้ยิงไปแปดร้อยแล้ว ตอนนี้ขอยิงแค่สองพันได้ไหมอ่ะสองพันจะได้ไม่น่าเกลียดอ่ะนะตอนนี้สกอร์ห้าต่อหกครับ ห้าต่อหก อีกสิบแปดวิฮะ นะก็ขออภัยฮะหากผมก็จะหายไปอีกสัก สามสี่ วันนะก็ คือเพื่อนๆจากสมัยมัธยมปลายเขานัดกันนะนะก็ จะให้ไม่ไปมันก็ดูน่าเกลียดเนาะ ไหนๆเขาก็นัดแล้วก็ไปให้ครบทีมหน่อยผู้ชายก็มีกันน้อยๆอยู่ มาทางนี้ใช่ไหมออกจากบ้านมาปัง อือหือเฉียดไปก่อนนะหกร้อยตอนนี้ยิงไปพันสี่กว่าแล้วโอเค ขึ้นเนินก่อนขึ้นเนินก่อน โอเคตายหมดเลยโอ้โหตอนนี้ทีมดีจังเลย ขอยิงสักสองพันได้ไหม พันสี่มันน่าเกลียดไปพูดจริงๆ เอ้าอะไรวะ อือตายโลดปักคุ้ย เออสำนันละอย่างยังวะ แมงเลย นะเอาก็คลิปนี้ก็เอามาทำให้เป็นหายคิดถึงกันนะฮะเดี๋ยวคลิป Funny Moment หรือว่าคลิปรีวิวรถถังเต็มๆก็อาจจะมาในอาทิตย์ต่อไปนะตอนนี้ผมขอ หยุดปีใหม่ก่อน นะส่วนกิจกรรม ทำอะไรกันเนี่ยหนึ่งร้อย Subscribe เอ้ย หนึ่งหมื่น Subscribe โอ้ตายแล้วหัวกู แล้วก็อาจจะเป็นเอ่อแจกบัตรทูมันนี่นะมีหลายรางวัลด้วยกันอาจจะเป็นห้าร้อย สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงตามกำลังเงินที่ผมมี จะลงน้ำทำไม สิบเอ้าโอ้ยทำไมต้องตายด้วย นั่นแหละนักหนามันจะกล่องเต็มไปหมดเลย โอเค อ๋อพันหกเลยเหรอ ก็ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ แล้วก็จะแจกบัตรทูเพราะว่าสมมุติมีคนเล่นเกมอื่นๆอย่างเงี้ยบัตรทูจะสามารถเอาไปใช้ ประโยชน์ได้หลายอย่างกว่าแจกรถถัง นะก็เอาสามารถไปเติมเกมอื่นได้เอาไปเติมนู่นเติมนี่ได้นะเติมเงินโทรศัพท์ก็ได้เอาก็เลยว่าเอาเติมเอาเป็นบัตรทูมันนี่ดีกว่า นะก็คืนนี้ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะนะขอบคุณที่รับฟังคนที่มึนๆนิดนึง นะก็เจอกันใหม่หลังปีใหม่นะครับวันที่ สาม สี่ แล้วกันนะก็ผมจะกลับมาขอนแก่นวันที่สองนะก็จะไปกลับบ้านมาวันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่สอง วันที่สองตอนนี้อาจจะว่างแคส นะก็เอาไว้เจอกันใหม่ตอนนั้นแล้วกันนะขอขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคหน้าไหนๆแล้วก็ตื่นมาแล้วนะก็เมื่อเช้านี้ตื่นมาประมาณเจ็ดโมงนะก็มาตัดต่อครับเพิ่งตัดต่อเสร็จนะ ก็พูดอะไรสักหน่อยนะพูดตอนที่ยังมีสติครบถ้วนจริงๆนะก็ขออนุญาตกลับไปหาหยุดเที่ยวปีใหม่ก่อนนะใครๆก็อยากหยุดกันผมก็อยากหยุดด้วยนะตอนนั้นเดี๋ยวเอาคลิปนี้ลงมาใน channel ให้ดูกันแก้เหงาแล้วกันนะฮะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเอ่อแอลกอฮอล์บวก World of Tank เฮ้ยแต่ก็คิดแล้วกัน โอเค นะก็ขอให้ทุกคนนะฮะมีสุขภาพแข็งแรงนะฮะคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นสมปรารถนานะฮะปลอดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะ ก็ขอให้มีความสุขมากนะครับปีใหม่นะใครอยู่บ้านไกลๆก็กลับไปเที่ยวกับครอบครัวบ้าง นะอยู่กับครอบครัวนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว นะก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมอีกครั้งนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ปีใหม่จ้าบ๊ายบาย